ฮ่าพอถึงวันวาเลนไทน์ทีไรมันทำให้เราต้องคิดหนักว่าเราจะทำยังไงให้มันพิเศษกว่าวันปกติ น่าแปลกใจเหมือนกันนะ เพราะตลอด แปด ปีที่เราคบกันมา ไม่เคยมีปีไหนเลยที่เราออกไปฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยกัน ไม่เคยมีดอกไม้ ไม่เคยไปดินเนอร์ ไม่เคยมีอะไรพิเศษ เราก็เคยสงสัยตัวเองเหมือนกันนะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น พอลองมาคิดคิดดู ก็อาจจะเป็นเพราะเราคิดว่าวันแห่งความรักก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง เหมือนกับวันอื่นๆทุกวันในชีวิตของเรา และเราเองก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่พิเศษกว่าที่เป็นอยู่ เพราะทุกวันที่เราได้ดูแลกัน ทะเลาะกัน รับฟังกัน พยายามเข้าใจซึ่งกันและกัน มันก็พิเศษมากพอสำหรับเราแล้วแหละ เราว่ามันก็ดีนะ ที่มีวันแห่งความรัก ไว้ให้เราแสดงความรักให้กันและกัน ไว้คอยเตือนเราว่ายังมีคนที่เรารักและรักเราเหมือนกัน แต่เราว่าสำหรับเราวันที่สำคัญกว่า คือวันที่เราได้ให้ความรัก มันอาจจะเป็นแค่วันธรรมดาที่มันไม่ได้พิเศษสำหรับคนอื่น แต่ว่ามันพิเศษมากสำหรับเรา
เข้าสู่ session Q and A
จะได้มารู้จักกันมากขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็วิดีโอนี้เนื่องจากเป็นวันแห่งความรัก เราก็เลยจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับความรักที่เราถามกันไป
สิ่งที่ทำเพื่อให้ความสัมพันธ์ fresh จริงๆอะคำถามเนี่ยถามมาแล้วรู้สึกว่าแบบต้องใช้สมองนิดนึงอะเพราะว่าไม่เคยคิดเลยว่าเราทำอะไรวะ <laughs> เราไม่เคยทำอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงเพื่อให้มัน
ทำให้มัน fresh
fresh แต่เรารู้สึกว่าคือชีวิตธรรมดาของเราอะมันก็ happy มีความสุขอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเรา
อืม
appreciate แล้วก็รู้สึกแบบ fresh ตอนที่โมทำอะไรดีๆให้อะไรเงี้ยอืมประมาณนั้น
อืม เสียงอันนี้มันเข้าอีต้องพยายามอย่าให้มันเป็นขนเป็ดเยอะ
โอเค โอเคได้
เอ เอส เอ็ม อาร์
สนุกแค่ไหนที่ทำงานที่ชอบ
สนุกมาก
ยัง
<laughs>
สนุกแค่ไหนที่ทำงานที่ชอบกับคนที่รัก
คิดว่าหลายคนอาจจะมีปัญหากับการที่ต้องทำงานกับแฟนนะ เพราะว่าบางทีมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันอาจจะเยอะเกินไป แต่สำหรับเราเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าการที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมันเพิ่มโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้น
ถ้าให้กินแข่งกัน ใครกินเร็วกว่าและเยอะกว่าคะ
ไม่เห็นต้องถามเลย
<laughs>
<laughs> ตอบง่ายมาก
ใคร <laughs> อยากฟังเรื่องเจอกันยังไง ปิ๊งกันยังไง และความรู้สึกที่อยากจะใช้ชีวิตกับคนนี้ตลอดไปค่ะ
เจอกันตอนไปเรียนที่อังกฤษเมื่อปีสองพันสิบสอง
จริงๆเรื่องเนี้ย complicate นิดนึงปะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาไปเล่าโอกาสหน้ามันยาวเกิน
<laughs> โอเคเอาง่ายๆว่าไปเจอกันที่อังกฤษแล้วกัน แล้วก็ปิ๊งกันยังไง
แล้วก็
ปิ๊งกันยังไง
เป็นกันตอน
ก็ชวนกันไปทำอาหาร เนี่ยกินเยอะกินเก่งไง
ใช่
ก็เลยไม่อยากทำอาหารกินคนเดียวก็เลยหาหาคนกินด้วยหาคนหารอาหาร
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ความรู้สึกที่อยากใช้ชีวิตกับคนนี้ตลอดไป
น่าจะมาตอน
มันไม่ได้มาแบบคลิกว่าแบบว่า
อันนี้แหละ
คนนี้แหละ
อือฮึ
มันไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ มันมันค่อยๆมาเรื่อยๆมากกว่า
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเออ ถึงเวลาแล้วแหละ พร้อมแล้วแหละ
อือฮึ
แต่งงานเถอะ
แต่ช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันใช่คือตอนที่นั่งรถไฟทรานไซบีเรียกลับมาด้วยกันรู้สึกว่าขนาดเรารอดกันมาตั้งครึ่งค่อนโลกแล้วอยู่ด้วยกันตลอดเวลาขนาดนี้แสดงว่ามันน่าจะต้องไม่มีอะไรเหลือซ่อนให้เรา
อ้าวเหรอ นี่คิดด้วยเหรอ
ต้องค้นหา
<laughs> นี่ทำไมนี่ไม่คิดอะไรเลยวะ
<laughs> ก็คิดว่ามันน่าจะน่าจะคนนี้แหละที่เพราะว่าชีวิตมันเข้ากันได้ระหว่างเดินทาง
อยากรู้วิธีจัดการความสัมพันธ์ของ PakaPrich ถ้าเกิดเราไม่ชอบเพื่อนของแฟนหรือญาติแฟนจะทำยังไง
ก็แค่ไม่ไปเจอเนาะ
อืม ก็คงแบบไม่ได้ไปเจอ
อืม
สมมติว่าโบ๊ทไม่ชอบเพื่อนเรา เราก็ไม่ได้เอาโบ๊ทไปเจอเพื่อนคนนั้นแต่โบ๊ทก็คงให้เราไปเจอเขาอยู่ดีไหม
อือฮึ อืม
เอาจริงๆอ่ะ คือตอนเนี้ยมันไม่ได้มีประสบการณ์ตรงว่าเราไม่ชอบเพื่อนคนไหนของโบ๊ทหรือโบ๊ทไม่ชอบเพื่อนคนไหนของเรา
อือฮึ หรือถ้าไม่ชอบจริงๆก็คือก็แค่คุยกันว่าทำไมถึงไม่ชอบแล้วก็ทำความเข้าใจกันว่าทำไมถึงไม่ชอบง่ายสุดคือทำความเข้าใจกันว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะอะไรคุยกันตรง
อือฮึวางแผนครอบครัวอีกสิบปีข้างหน้ายังไงคำถามเนี้ยยากนะสิบปีอะ
ๆอือฮึ ตอนเราอายุยี่สิบสองอ่ะเรายังไม่คิดเลยว่า
อายุสามสองเราจะทำอะไรอยู่ใช่ไหม
ตอนที่สามสิบสองเราจะเป็นยังไง เราคิดว่าเรามองไปไกลขนาดสิบปีไม่ได้หรอกเราคิดว่าเรามองได้ไกลสุดอย่างมากก็ประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราก็คิดว่าจะทำให้ สองถึงสาม ปีข้างหน้ามันดีที่สุดแล้วก็ไปตามเป้าหมายในระยะไกลๆของเราที่เราอยากจะเป็นเราบอกไม่ได้เลยว่าสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่เราว่าจริงๆแล้วแผนที่เราวางไว้มันก็เป็นแผนเดิมตลอดมา
อืม
ทั้งชีวิตนั่นแหละแต่ว่าเราจะไปถึงมันยังไงเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันสรุปก็คือสิบปีข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราวางแผนยังไงแต่เรารู้ว่าเราจะทำในช่วงเวลาอนาคตของเราให้มันดีที่สุดแล้วก็ตรงไปตามเป้าหมายใหญ่ๆหลักๆของเราที่เราวางไว้
ปกติทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้างคะแล้วมีวิธีจัดการยังไงคะถ้าให้แบ่งกันจริงๆอะเรื่องที่ทะเลาะกันอะมีทั้งเรื่องซีเรียสแล้วก็เรื่อง ยุบยิบเล็กๆน้อยๆเรื่องซีเรียสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเวลาเราเครียดเวลาทำงานอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็มักจะมาจากอารมณ์ณตอนนั้น
อือฮึ
ที่อาจจะกำลังหงุดหงิดอยู่หรือกำลังกังวลกับอะไรอยู่เครียดอยู่อะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วมันก็จุดประกายให้เป็นความหงุดหงิดกันและกันแล้วก็ทะเลาะกันขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็จะไฟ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 กันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็จะพอเหมือนไฟกันเสร็จแล้วก็จะแบบว่าเออเริ่มเย็นลง
อือฮึ
ก็เริ่มจะคุยกันสุดท้ายมันจะมาจบด้วยเหตุผลว่าจะพยายามเข้าใจกันว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นไรวะทำไมเป็นอย่างนี้
อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วเราก็พยายามจะเข้าใจเขาซึ่งมันมันจะเข้าใจได้หลังจากที่คุยกันแบบไม่ใช้อารมณ์แล้วอะหลังจากที่ไม่ได้หงุดหงิดใส่กันแล้วอะเราก็จะจบด้วยดี
อือฮึ อือฮึ สรุปวิธีแก้ก็คือ ก็พูดคุยกัน แล้วก็พยายามเข้าใจกัน ส่วนเรื่องที่ทะเลาะติงตอง
ส่วนเรื่องเล็กๆเรื่องเรื่องไม่ซีเรียสก็จะเป็นเรื่องแบบที่เจอบ่อยสุดก็คือจะเป็นเรื่องกิน
แย่งกันกิน
ซึ่ง ส่วนใหญ่เรื่องกินจะเป็นของหวานด้วยนะเพราะว่าคู่เนี้ยเป็นสายแบบเหมือนจะรักสุขภาพไงเวลาสั่งชานมไข่มุกอะไรเงี้ยก็จะสั่งแค่แก้วเดียวแล้วมันก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งอะที่กินเยอะกว่าแล้วอีกฝ่ายก็ทำไมกินเยอะกว่าจะหมดแล้วยังไม่ได้กินเลยอะไรเงี้ยหรือเป็นพวกขนมของหวานเนี่ยทะเลาะกันบ่อยหาคนที่ชอบออกเดินทางเหมือนกันได้ยังไงคะคู่เนี้ยไม่ได้หา
อืม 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 ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะเพราะตอนแรกจริงๆเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนชอบเดินทาง
อืม
ฝ้ายก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบเดินทาง
ไม่รู้สึก
แต่พอมันได้ไปเดินทางด้วยกันแล้ว มันชอบด้วยกันทั้งคู่
เหมือนเป็นช่วง explore ไปด้วยกันช่วงระหว่างคบกันแล้วมันก็บังเอิญเป็นสิ่งที่เราชอบได้เหมือนกันถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าใครชอบทำอะไรและอยากเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอ่ะก็แค่ออกไปทำสิ่งนั้นให้เยอะขึ้น
อืม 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 บ่อยๆอืม
เราก็จะมีสิทธิ์เจอคนที่ชอบอะไรที่เหมือนเรามากขึ้นแค่นั้นเอง
อือฮึ
อยู่ด้วยกันตลอดทั้งชีวิตประจำวันและตอนทำงานวงเล็บทำงานด้วยกันมีเบื่อกันบ้างไหมคะมีเวลาส่วนตัวกันไหม
เบื่อ
เอาจริงๆก็มีบ้างนะ
เบื่อคือยังไงอะ แบบไม่อยากเจอแล้ว ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ?
<laughs>
<chuckles> มันก็คงไม่มีนะ
ไม่มันจะมีความรู้สึกว่าอยากใช้เวลาส่วนตัวกับตัวเอง
<chuckles> ไม่มี เออคือเบื่อคงไม่มี แต่มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาส่วนตัวมากกว่า ตอนที่เราทำงานเสร็จแล้ว สักพักหนึ่งเราก็จะแบบแยกไปทำนู่นทำนี่ แต่ละคนก็แยกกันไป
ใช่
แล้วก็จะไม่ยุ่งกันและกันสักพักหนึ่ง
แยกก็คือแยกเลยนะไม่สนใจกันและกันนี่ก็แบบชอบเล่น
อืม แบบ
YouTube ก็ดู YouTube ไป
อืม
นี่ถ้าไปดูหนังก็นั่งดูหนังอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็คือแยกกันชัดเจน
อือฮึ
อยากจะถามทั้งคู่ว่าชอบเวลาไหนของแฟนเรามากที่สุดคนละหนึ่งคำตอบครับ
<clears throat> ช่วงเวลาที่ชอบฝ้ายที่สุดคือตอนที่ ฝ้าย ออกกำลังกาย เพราะว่าดูแข็งแรงดี ยิ่งตอนสมัยที่มีซิกแพคก่อนหน้านี้
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ของเราก็จะชอบตอนที่ได้คุยกับโบ๊ท คือโบ๊ทอะเป็นเหมือนวิกิพีเดียเดินได้ คือนางเวลาไปคุยกับใครเนี่ย ก็จะมีข้อมูลแบบเชิงลึกข้อมูลแบบตัวลงตัวเลขอะไรมาหมดมาเต็ม มันสนุกตรงที่ว่าเหมือนเขาเปิดโลกเราอะบางเรื่องที่เราคุยกับเขาแล้วเราเฮ้ยอันนี้มันไม่รู้อะมันไม่เคยรู้มาก่อนอะรู้สึกว่าสนุก
เป็นวิกิพีเดียเดินได้แต่ข้อมูลถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ้าว
โอเคก็จบไปแล้วกับ Q แอนด์ เอ ของเราแล้วก็วิดีโอสำหรับวันแห่งความรัก เอาใหม่เอาใหม่อืมจบไปแล้วกับ Q แอนด์ เอ ของเราแล้วก็วิดีโอสำหรับวัน
วาเลนไทน์
อืมถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง PakaPrich ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าไปแล้ว